อย่าเพิ่งส่งงานมา service ถ้าหากยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้กับ Seiko Baby Monster ในรหัส Reference เอส อาร์ พี สี่แปด ห้า เค วัน นะครับ ซึ่งเรือนนี้นั้นนาฬิกามีตำหนิที่ฟอนต์ที่ขอบ bezel insert นะครับ ตัวเลขให้ตัวหนังสือนั้นหลุดล่อนนะครับ สีหลุดล่อนออกไปนะครับ ลูกค้าจึงได้ทำการส่งมาลงสีใหม่จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ และก็ไม่ใช่ว่าที่ไหนจะรับทำได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะครับในการที่จะลงสีขอบนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับที่ที่อื่นอาจจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าขอบ bezel นั้นจะมีสีที่เป็นเอกลักษณ์ของไซโก้นะครับ และข้อที่สองกลัวลงสีไปแล้วก็จะไม่ติดทนนานนะครับ และนี่ก็จะเป็นความมหัศจรรย์ของ Modify Watch เมื่อนาฬิกาเสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ และนาฬิกานั้นจะสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ และจะแตกต่างจากนาฬิกาเมื่อได้รับมาก่อนที่จะทำการลงสีใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์ แล้วก็บริการ Modify นาฬิกาครบวงจรนะครับที่ Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited และก็อีกช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ